บอลถ้วยกลางสัปดาห์คาราบาว LeagueCup มาคั่นเวลาในช่วงปลายปีครับ เกมคู่นี้คุณภาพทีมจะตัดสินผลการแข่งขัน ManCity ต่อให้โรเตชั่นก็ยังเล่นในบ้านครับ ขุมกำลังสำรองแข็งแกร่งอยากปล่อยของอยากเล่นให้เข้าตาเป๊ปขณะที่ Brentford ฟอร์มนอกบ้านกำลังเป๋แต่ยังมีลูกตั้งเตะเครื่องหมายการค้าที่อันตราย เกมนี้เรือใบจะเข้าเบรกยาวอีกหนึ่งนัด หรือพึ่งบ้าจะซ่าถึงอู่เรือ เดี๋ยวไปดูเฮียวิเคราะห์เจาะลึกพร้อมฟันธงเช่นเคย ส่วนอีก 2 คู่เด็ดเบาๆแก้เหงากลางสัปดาห์นิวคาสเซิลฟัดฟูแลมและอาราเบสซัดเซบียา ส่วนเมื่อคืนชนะ 2 ตาย 1 แต่ว่าตัวเต็งติด3ดาวของเราคาร์ดิฟแพ้เชลซี 1-3 ให้รองไปลูกครึ่งครบ 2 ตายครึ่ง เสียดายนะครับเชลซีไม่ได้ประตูสุดท้ายช่วงทดเวลาบาดเจ็บ อีกนิดเดียวจริงๆ ยันไม่อยู่ คู่แรกฟุตบอลคาราบาว LeagueCup เตะกันเวลาตี 2:30 ManCity จะเจอกับ Brentford ฝั่งของเจ้าบ้านครับเรือใบสีฟ้า ManCity ปัจจุบันอันดับที่ 2 ในตาราง PremierLeague 16 นัด ชนะ 11 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงได้ถึง 38 เสีย 16 เก็บได้ 34 แต้ม ManchesterCity ครับกับโครงการเอาทุกอย่างกลับคืนมา ยังคงติดเครื่องแรงต่อเนื่องในเกมลีกสุดสัปดาห์ครับหลังจากที่พวกเขาบุกซ้อนบอลคริสตัลพาเลซ 0-3 สบายๆถึงลอนดอน นั่นทำให้ 5 เกมหลัง พวกเขาชนะรวดทั้ง 5 เกม ส่วนในถ้วยนี้เส้นทางที่ผ่านมาจัดชุดผสมแต่ก็ผ่านตลอดครับ บุกชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ 0-2 และชนะสวอนซี 1-3 เกมนี้จะเป็นเกมแรกในถ้วยนี้ที่พวกเขาจะเจอกับทีมจาก PremierLeague คำถามคือพวกเขาจะจัดชุดไหนลงนะครับ เอาจริงขนาดไหน เพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ช่วงปลายปีเกมทีโปรแกรมหนัก และ ManCity ยังอยู่บนเส้นทางลุ้นแชมป์ทุกรายการ ความพร้อมของทีมตามรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมี 3 คนได้แก่โรดี้ มาเตโอ โควาซิชและจอห์น สโตน ผู้เล่นที่น่าจับตา เยเรมี่ โดกูน่าจะได้เล่นในเกมนี้ครับ เพราะไม่ได้เล่นในเกมสุดสัปดาห์ล่าสุดที่ทีมชนะพาเลส ในเกมถ้วยนี้รอบก่อนเขาก็ได้ลงนะครับและทำได้ 1 ประตูในเกมนั้น เกมนี้น่าจะได้ลงเพื่อเรียกความมั่นใจ หลังจากในช่วงหลังฟอร์มมามาหายหายไม่สม่ำเสมอ ฤดูกาลนี้กับ ManCity ครับเล่นไป 22 เกมทำไป 3 ประตู 5 แอสซิสต์ฝั่งของทีมเยือนพึ่งบ้า Brentford ครับอันดับที่ 15 ในตาราง PremierLeague 16 นัดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 8 ยิงได้ 22 เสีย 25 เก็บได้ 20 แต้ม Brentford ครับทีมคุ้มดีคุ้มร้ายของ PremierLeague วันที่พวกเขาคลิกก็เปิดบ้านซัดได้ทุกทีมยับยับครับแต่วันที่ผีออกก็บ่อยพอกันทำให้ตอนนี้ยังอยู่ครึ่งล่างของตารางลีกเกมล่าสุดหยุดความพ่ายแพ้ไว้ที่ 2 เกมติดได้ก็จริงครับแต่ก็แอบน่าผิดหวังเพราะว่าทำได้แค่เสมอกับน้องใหม่ลีด 1-1 ในเกมลีกเกมล่าสุดผลงาน 5 เกมหลังไม่ดีเท่าไหร่ครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 และไม่ชนะใน 3 เกมหลังสุดเกมนี้มาถึงอีกถ้วยครับอีกเส้นทางลัดไปบอลยุโรปที่พวกเขาพอจะมีหวังโดยที่ผลงานก่อนหน้านั้นในรายการนี้ครับบุกชนะบอร์นมัธ 0-2 และยิงจุดโทษชนะแอสตันวิลล่าหลังจากที่เสมอในเวลา 1-1 ก่อนที่เกมล่าสุดจะถล่มกิมบี้ 0-5 ผ่าน 2 ทีมใน PremierLeague เส้นทางก่อนหน้านี้มาครับถือว่าผลงานโอเคเลยประมาทไม่ได้เหมือนกันความพร้อมของทีมตามรายงานลงไม่ได้แน่นอนครับเควินซาเดจากโทษใบเหลืองสะสมส่วนที่บาดเจ็บมี 3 คนฟาบิโอ คาวันโย อันโทนี มิลัมโบและจอช ดาซินวาส่วนที่ต้องเช็คฟิตมีลิส เนลสันผู้เล่นที่น่าจับตาจอร์แดน เฮนเดอร์สัน กัปตันจอร์แดนครับต้องพาลูกทีมเล่นดีๆหน่อยช่วงนี้หลังจากที่เป๋มาหลายเกมโดยที่ตัวเขาเองครับเป็นคนที่ผลงานสม่ำเสมอได้รับคะแนนประเมินสูงในช่วงหลังฤดูกาลนี้เล่นไป 16 เกมทำไป 1 ประตู 3 แอสซิสต์โดย 1 ประตูนั้นมาจากเกมล่าสุดที่เสมอลีดส์ 1-1 การเจอกันของคู่นี้ครับคู่นี้เจอกันในลีกเล็กแรกแล้วที่บ้านของ Brentford Brentford แพ้ ManCity 0-1 ภาพรวมการเจอกัน 9 ครั้ง ManCity ชนะไป 6 ครั้ง Brentford ชนะ 2 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้ง ManCity ดีกว่าสกอร์สูง 4 ครั้งสกอร์ต่ำ 5 ครั้งตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้เจ้าบ้าน ManCity ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับจ่ายที่ 0.84 สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ 3 ลูกจ่ายที่ 0.89 จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกกันตรงๆครับว่าถ้วยนี้เนี่ยไม่ใช่เป้าหมายหลักของทั้งสองทีมแต่ถ้าต่างไม่เน้นเหมือนกันครับสิ่งที่จะเป็นตัวตัดสินในเกมนี้ก็คือคุณภาพเชิงลึกของทั้งสองทีมซึ่งตรงนี้ ManCity ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนข้อแรกครับเกมนี้คือเกม rotation ต่อ rotation แต่ตัวสำรองของ ManCity คือพวกที่ลงมาแล้วอยากโชว์ครับมีของอยากเข้าตาเป๊ปกวาร์ดิโอลาอยากแย่งตำแหน่งอยากได้โอกาสในการลงสนามในช่วงโปรแกรมแน่นขณะที่ตัวสำรองของ Brentford คุณภาพและความคมยังห่างอยู่พอสมควรข้อ2ครับฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมต่างกันค่อนข้างชัดครับ ManCity ชนะมา 5 นัดติดยิงไปถึง 16 ประตูเกมรุกกำลังมั่นใจต่อให้ rotation แต่ก็เป็นบอลระบบดีเหมือนเดิมครับใครลงมาก็เล่นได้ในโครงสร้างที่ชัดเจนของเป๊ปกวาร์ดิโอลาแล้วเกมนี้เล่นที่เอติฮัดครับบ้านของ ManCity ที่ซึ่งพวกเขาชนะ 9 จาก 10 เกมหลังสุดที่เล่นในบ้านเจอกับ Brentford ที่แพ้นอกบ้านมา 4 เกมติดแถม 5 เกมหลังที่เจอกันครับ Brentford ไม่เคยชนะ ManCity ได้เลยต่อมาครับสถิติการยิงประตูมันฟ้องเกมของซิตี้ช่วงนี้ครับรัวขั้นต่ำ3ลูกเป็นเรื่องปกติเลยนะครับขณะที่ Brentford เสียประตูง่ายโดยเฉพาะในเกมเยือนครับมองแล้วก็สู้กันยากสรุปคือด้วยคุณภาพของทีมครับแรงจูงใจของตัวสำรองและการเล่นในบ้านเกมนี้ ManchesterCity น่าจะกดชนะสบายครับ1ลูกมีแน่รอลูกที่2เท่านั้นคู่นี้ระหว่าง ManCity กับ Brentford ชอบ ManCity ให้ต่อไปลูกควบลูกครึ่งเป็นตัวเต็งติด3ดาวหรือคุณผู้ฟังคิดว่า Brentford จะมีดีพอที่จะมายันมาทำซ่ากับ ManCity ได้ก็ลองแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันมาได้นะครับ คู่ต่อมาครับคู่นี้เป็นการเจอกันของแชมป์เก่านิวคาสเซิลจะเจอกับฟูแล่มคู่นี้เตะกันเวลา 3:15 นาทีฝั่งของเจ้าบ้านเจ้าสาลิกาดงนิวคาสเซิลปัจจุบันอันดับที่ 12 ในตาราง PremierLeague ครับ 16 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิงได้ 21 เสีย 20 เก็บได้ 22 แต้มนิวคาสเซิลครับเป็นอีกหนึ่งทีมงานชุกล่าสุดใน PremierLeague กำลังตั้งลำมาดีๆครับในลีกไม่แพ้มา 4 เกมติดล่าสุดสะดุดอีกแล้วหลังจากขับรถสั้นครับ 20 กิโลเมตรไปเยือนซันเดอร์แลนด์ในเกมดาร์บี้แมตช์สุดเดือดที่ใบเหลืองว่อนสนามก่อนสุดท้ายนิก วูทมาเดอร์จะโมงประตูสุดสวยแต่ผิดฝั่งนะครับให้ซันเดอร์แลนด์ชนะไป 1-0 ฟอร์มภาพรวม 5 เกมหลังทุกรายการของนิวคาสเซิลชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมนี้ได้กลับมาแก้ตัวในบ้านในถ้วยที่พวกเขาคือแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลก่อนเส้นทางที่ผ่านมาในถ้วยนี้ชนะแบรดฟอร์ด 4-1 และชนะสเปอร์ 2-0 นิวคาสเซิลหวังจะใช้เกมนี้เรียกความมั่นใจกลับคืนมาก่อนที่เกมต่อไปจะเป็นเกมหนักเกมสำคัญในลีกครับที่จะเจอกับเชลซีถ้าไม่ชนะอีกอาจจะเป๋ยาวความพร้อมของทีมตามรายงานวันนี้ผู้เล่นบาดเจ็บมีแดนเบิร์นนิกโป๊ปกิแลนทิปเปียสเวนบอตแมนและวิลเลียมโอซูล่าผู้เล่นที่น่าจับตา นิก วูดมาเดอร์ เจ้านิกนะครับยิงประตูได้ในเกมก่อน แต่เป็นการทำเข้าประตูตัวเอง เกมนี้เชื่อว่าจะได้รับโอกาสลงสนามแน่ครับแก้ปมในใจ ไม่ตัวจริงก็ตัวสำรองครับเพื่อหวังให้ยิงเรียกความมั่นใจกลับคืนมา เจ้าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ยิงในหลายเกมหลังครับเกมสุดท้ายที่ยิงได้ต้องย้อนกลับไปเกมที่ชนะเอเวอร์ตันโน่นเลยนะครับฤดูกาลนี้เล่นกับนิวคาสเซิลไป 21 เกมทำไป 7 ประตู 1 แอสซิสต์ ฝั่งของทีมเยือนฟูแล่มเจ้าสัวน้อย ปัจจุบันอันดับที่ 14 ในตารางลีก 16 นัด ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 8 ยิงได้ 23 เสีย 26 เก็บได้ 20 แต้ม ทีมเยือนฟูแล่มครับหลังจากเล่นดีแต่ไม่ชนะมาหลายเกม เกมล่าสุดได้ทั้งฟอร์มและ 3 แต้ม เรียกความมั่นใจกลับคืนมา หลังจากเกมล่าสุดบุกไปชนะเบิร์นลี่ 2-3 ทำให้ผลงาน 5 เกมหลัง ชนะ 3 แพ้ 2 ใช้ได้เลยนะครับ ชนะมากกว่าแพ้ ในลีกอยู่อันดับที่ 14 แต้มห่างจากโซนแดง 7 แต้ม ปลอดภัยประมาณ 1 ส่วนในรายการนี้ครับ พวกเขาชนะบริสตอล 2-0 ชนะเคมบริดจ์ 1-0 และเกมล่าสุดซัดจุดโทษชนะวีคอมหลังจากในเวลาเสมอกัน 1-1 นี่จะเป็นทางลัดอีกหนึ่งทางสำหรับฟูแล่มสำหรับการไปเล่นบอลยุโรปครับ หลังจากอยู่กลางตารางมาหลายฤดูกาลไม่มีลุ้นอะไร ความพร้อมของทีมตามรายงาน จะขาดผู้เล่นที่ไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพขาดเควินบาเซยีอเล็กซ์อีโวบีและซามูเอลชุกวูเอเซ่ผู้เล่นที่น่าจับตาแฮร์รี่วิลสันเด่นจริงๆครับหลังจากช่วงหลังทั้งยิงทั้งจ่ายเป็นว่าเล่นเกมล่าสุดก็ทำไป 1 ประตู 2 แอสซิสต์ในเกมชนะเบอร์ลี่มีส่วนในการยิงกับจ่ายมา 4 เกมติดแล้วนะครับฤดูกาลนี้เล่นไป 17 เกมทำไป 5 ประตู 3 แอสซิสต์ การเจอกันของคู่นี้เจอกันในเกมลีกเกมล่าสุดครับเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมาบ้านของนิวคาสเซิลชนะไป 2-1 ภาพรวมการเจอกัน 10 เกมหลังนิวคาสเซิลชนะไป 7 ครั้งเสมอ 1 ครั้งฟูแล่มชนะ 2 ครั้งนิวคาสเซิลดีกว่าสกอร์สูงสกอร์ต่ำออกอย่างละ 5 ครั้งตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้นิวคาสเซิลเจ้าบ้านต่อที่ครึ่งควบลูกจ่ายที่ 0.91 สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ 2.75 จ่ายที่น้ำแดงลบ 0.99 จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับศักดิ์ศรีมันค้ำคอนิวคาสเซิลอยู่นะครับพวกเขาจะลงเล่นในเกมนี้ด้วยแรงจูงใจพวกเขาคือแชมป์เก่ารายการนี้เมื่อฤดูกาลก่อนและรายการนี้พวกเขาชนะรวด 8 นัดติดต่อกันข้ามฤดูกาลเลยนะครับดังนั้นนี่จึงไม่ใช่ถ้วยที่พวกเขาจะปล่อยง่ายๆแน่นอนบวกกับแรงกระตุ้นหลังจากแพ้ในเกมดาร์บี้แมตช์มาครับแพ้กับซันเดอร์แลนด์อย่างน่าเสียดายเกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านในฐานะแชมป์เก่าซึ่งเฮียมองว่าถ้าเกมนี้ไม่สามารถเอาชนะได้จะเสียความมั่นใจไปยาวๆครับทีมของเอ็ดดี้ฮาวควรจะกลับมาให้ได้ในเกมนี้ทันทีครับอย่างไรก็ตามตัดเรื่องแรงกระตุ้นออกไปก่อนครับที่เซนต์เจมส์ปาร์คนิวคาสเซิลเนี่ยฟอร์มเอาเรื่องเลยนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครในบ้านมา8เกมติดและเป็นการชนะถึง7เสมอ1และยิงอย่างน้อย2ประตูทุกนัดเลยครับการเล่นท่ามกลางเสียงเชียร์ของทูนามี่คือจุดแข็งที่สุดของพวกเขาแล้วฝั่งของฟูลแลมเองเสียแกนหลักไปเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพทั้งบาเซยี่อีโวบี้และชุกวูเอเซ่เกมนี้ต้องมาเยือนนิวคาสเซิลที่กำลังหงุดหงิดบรรยากาศในสนามก็กดดันครับตัวเลือกก็ยิ่งน้อยมองแล้วลำบากนิวคาสเซิลเองเกมที่ผ่านมาถึงแม้จะแพ้ครับแต่แนวรุกของนิวคาสเซิลยังไว้ใจได้ ฮาวิบาน แอนโทนี กอร์ดอน ยาคอบเมอร์ฟี่ นิก วอเทอร์มาเดอร์ หรือแม้กระทั่งอีลังกาครับ ต่อให้ rotation แต่ก็ยังมีความหลากหลาย การยิงเกมละ 2 ลูกอย่างต่ำในการเล่นในบ้านที่พูดถึงไปตะกี้นะครับ เป็นสิ่งยืนยันได้อย่างดี เฮียว่าแชมป์เก่าที่ได้เล่นในบ้าน มีแรงผลักดันจากความพ่ายแพ้ในเกมก่อน เจอกับฟูลแลมที่ตัวผู้เล่นไม่สมบูรณ์ครับ นิวคาสเซิลจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรี 2 เกมติดแน่นอน เชื่อว่าเกมนี้จะเบียดชนะได้ คู่นี้ระหว่างนิวคาสเซิลกับฟูลแลมชอบนิวคาสเซิลให้ต่อไปครึ่งควบลูก คู่สุดท้ายครับคัดคู่นี้มาฝากกันบอลถ้วยโคปาเดเลที่สเปนคู่นี้เตะกันเวลาตี 3อาราเบสอัดกับเซบียาฝั่งของเจ้าบ้านครับอาราเบสปัจจุบันอันดับที่ 12 16 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 8 ยิงได้ 14 เสีย 17 เก็บได้ 18 แต้มอาราเบสอันดับที่ 12 ในลาลิก้าอันดับอยู่กลางๆตารางก็จริงนะครับแต่ห่างจากโซนแดงแค่ 3 แต้มเหตุผลก็มาจากผลงานช่วงหลังที่ไม่ค่อยน่าปลื้มเท่าไหร่ 6 เกมหลังครับชนะ 2 แพ้ 4 แถมชัยชนะ 1 ใน 2 เกมนั้นเป็นการชนะในบอลถ้วยนี่แหละครับเจอกับทีมต่ำดิวิชั่นกว่าโปรตุเกเรเต้อาราเบสบุกชนะไป 0-3 ส่วนเกมล่าสุดจริงๆเกมลีกครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้ RealMadrid ไป 1-2 เกมนี้สลับมาบอลถ้วยอีกครั้งได้เล่นในบ้านหวังเก็บชัยชนะเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมา ความพร้อมของทีมตามรายงานไม่มีรายงานผู้เล่นเจ็บผู้เล่นแบนครับผู้เล่นที่น่าจับตาคาร์ลอสวิเซนเต้ตัวรุกฝั่งขวาของทีมเกมล่าสุดที่แพ้ RealMadrid เขาก็เล่นได้ดีครับยิงได้1ประตูฤดูกาลนี้กับอาราเบสเล่นไป18เกมทำไปถึง7ประตู3แอสซิสต์เป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูเยอะที่สุดในทีมครับและมีคะแนนความสามารถสูงฝั่งของทีมเยือนเซบียาปัจจุบันเซบียาอันดับที่9ในตารางลาลิก้า16นัดชนะ6เสมอ2แพ้8ยิงได้24เสีย24เก็บได้20แต้มเซบียาทะลุขึ้นมายืนในครึ่งบนของตารางลาลิก้าได้แล้วนะครับหลังจากเกมล่าสุดในเกมลีกสามารถเอาชนะทีมบวยโอเบโดไป 4-0 ทำให้ฟอร์ม5เกมหลังดูดีขึ้นแม้จะชนะ2เสมอ1แพ้2แต่ว่าเป็นการไม่แพ้ใน3เกมหลังสุดนั่นรวมถึงในถ้วยนี้รอบก่อนหน้าด้วยครับที่พวกเขาเอาชนะ X ทีมมาดูล่า 1-2 ตอนนี้เซบีย่าบรรลุเป้าหมายระยะสั้นคือขึ้นมาอยู่กลางตารางได้แล้วนะครับแต่ว่าอันดับยังห่างจากพื้นที่บอลยุโรปอยู่5แต้มยิ่งอันดับที่4พื้นที่แชมเปี้ยนลีกห่างออกไปถึง14แต้มดังนั้นทางที่พอเป็นไปได้ในการกลับสู่บอลยุโรปโดยเฉพาะในถ้วยเก่งของพวกเขายูโรปาลีกก็คือการคว้าแชมป์โคปาเดเลนั่นเองเซบีย่าจะเน้นในเกมนี้เช่นกันความพร้อมของทีมครับตามรายงานวันนี้ขาดผู้เล่นบาดเจ็บ5คนได้แก่ตันกายเนียนซูลูเบนวากัสมาเซาเซซ่าเอสปิลิโกตาและโอจานนีแลนผู้เล่นที่น่าจับตาบาติสตามองดี้ตัวรับสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้ตั้งแต่กองหลังยันกองกลางเบอร์8ครับฟอร์มเยี่ยมของเขาทำให้เซบีย่าดีขึ้นในช่วงหลังแถมเกมล่าสุดยังทำประตูได้ในเกมชนะโอเบโดด้วยเป็นประตูแรกของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้การเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้ในฤดูกาลนี้ครับเกมลีกซัดกันมาแล้วที่บ้านของอาราเบสเป็นเจ้าบ้านอาราเบสแพ้คาบ้านไป 1-2 ภาพรวมการเจอกัน10ครั้งอาราเบสชนะไป3ครั้งเสมอกัน3ครั้งเซบีย่าชนะไป4ครั้งเซบีย่าดีกว่านิดหน่อยครับสกอร์สูง6ครั้งสกอร์ต่ำ4ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้เป็นเจ้าบ้านอาราเบสต่อที่ราคาปปเสมอครบครึ่งจ่ายที่ 0.98 สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ 2.25 จ่ายที่น้ำแดงลบ 1.9 จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลัง รวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ เอาจริงๆคู่นี้อันดับดูต่างกัน แต่ว่าแต้มในลีกห่างกันแค่ 2 แต้มนะครับ ฟอร์มใกล้เคียง ระดับทีมพอๆกันไม่น่าจะกลัวกันแน่ สิ่งที่น่าสนใจคือเกมรุกของทั้งคู่กล้าเล่นในช่วงหลังครับอาลาเบสเจ้าบ้าน ยิงได้แม้กระทั่งการเจอทีมอย่าง RealMadrid และก็โซเซียดาดฝั่งของเซบีย่าเพิ่งกดใส่โอเบโดไป 4 เม็ดครับ เกมรุกกำลังมั่นใจทั้งคู่ แต่ว่าเกมรับก็มีเครื่องหมายคำถามทั้งคู่เหมือนกันครับอาลาเบสเจ้าบ้านครับเสียประตูมา 5 เกมติด ส่วนเซบีย่าเก็บได้คลีนชีทเดียวในช่วงเดียวกัน เกมรับยังไม่ลงตัวทั้งคู่ แล้วคู่นี้ครับสถิติ head to head 5 ครั้งหลังที่เจอกัน มีการยิงกันจากทั้งสองฝั่งทุกเกมนะครับ และ 4 จาก 5 เกมหลังสุดที่เจอกัน มีการซัดกันอย่างน้อย 3 ประตู คู่นี้เจอกันเกมไม่ค่อยเงียบครับ ยิ่งเกมนี้เล่นในบ้านอาลาเบส ซึ่งการเล่นในบ้านอาลาเบสครับ พวกเขายิงได้ถึง 8 นัดจาก 10 นัดหลังสุดที่เล่นในบ้าน แถม 3 เกมหลังที่รับมือเซบีย่าอาลาเบสยิงใส่ไปถึง 7 ประตูครับ ในบ้านของอาลาเบสเนี่ยไม่ค่อยกลัวใคร มีแค้นกันในเกมลีกเกมล่าสุดมาก่อนด้วยนะครับ วันนี้ต้องการแก้แค้น ส่วนเซบีย่ามีแรงจูงใจชัดเจนครับ อยากกลับไปเล่นในบอลยุโรปที่ที่พวกเขาเคยอยู่ ทางลัดก็คือการคว้าแชมป์ถ้วยนี้ซะ พวกเขาจะไม่อยากหยุดแค่รอบนี้แน่ๆนะครับ สรุปสั้นๆเลยคู่นี้ครับ บอลไม่กลัวกันแน่นอน เกมรุกดีเกมรับหลวมทั้งคู่สถิติย้อนหลังก็ยิงกันเป็นประจำ เกมนี้เราน่าจะได้เห็นประตูเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่ง และมีอย่างน้อยอีกลูกครับ คู่นี้ระหว่างอาลาเบสกับเซบีย่าชอบสกอร์สูง 2.25 สรุปในค่ำคืนนี้กับมาวินบอลอินไซด์บอลชอบเฮียให้ตามนี้ครับ คู่แรก ManCity กับ Brentford ชอบ ManCity ให้ต่อไปลูกควบลูกครึ่ง คู่ต่อมาถ้วยเดียวกันครับนิวคาสเซิลกับฟูแล่มชอบนิวคาสเซิลแชมป์เก่าให้ต่อไปครึ่งควบลูก คู่สุดท้ายศึกโคปาเดเรคัดคู่มันมาครับอาลาเบสกับเซบีย่าชอบสกอร์สูง 2.25 1 ตัวเต็ง 3 ตัวชอบ ชอบสุดในวันนี้ชอบ ManCity ให้ต่อไปลูกควบลูกครึ่ง สเต็ป 3 ในเมื่อวันนี้มี 3 ทีมครับให้ต่อ ManCity ต่อนิวคาสเซิลแล้วก็สกอร์สูงคู่ของอาลาเบส ทั้งหมดก็เป็นการวิเคราะห์และก็มุมมองของเกมในคืนนี้ แล้วอีกครั้งถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเพิ่มการมองเห็น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย อยากทราบทัศนะคู่ไหนเพิ่มเติมพิมพ์ถามมาเลยครับ เดี๋ยวเฮียเข้าไปตอบให้มาวินบอลอินไซด์ขอให้ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุก ตื่นมารับทรัพย์โชคดีเฮงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ